โอเคมาเดี๋ยวผมสอนวิธีการถอดล้อหน้า เสือภูเขาล้อ V เบรกอย่างนี้เขาเรียกว่า V เบรกนะกับประเภทที่แน่นๆงัดไม่ออกเนี่ยวิธีทำนะครับทำยังไงวิธีการถอดล้อนะอันดับแรกก่อนเลยครับเราต้องปลด V เบรกนี้ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ปลดออกเนี่ยมันจะติดตรงนี้นะวิธีการคือบีบเข้าหากันครับ ดูนะครับบีบเข้าหากันออกแรงบีบนิดนึงดึงนี่ขึ้นมาครับ ออกละ แค่เนี้ย ต่อมาครับในกรณีที่เราเปิดตัวนี้ไม่ออกสมมติว่ามันแข็งมากๆเลยนะแข็งมากมือหมุนไม่ออกวิธีการคือพับมันลงครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเวลาเราพับลงนิ่มละเห็นไหมแค่เนี้ยออกไหมถ้าไม่ออกใคร จบแล้วครับ